กลางหุบเขาอันเงียบสงบหมู่บ้านชาวเขาตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ ที่นี่มีกฎ และความเชื่อเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหนึ่งในนั้นคือ ห้ามเก็บพืชผลกินอก่อนฤดูเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันฝรั่งหรือแม้แต่ผลไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งที่งอกเงยจากพื้นดินเหล่านี้อยู่ภายใต้การปกปักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการล่วงละเมิดจะนำพาหายนะมาสู่ผู้กระทำแก้วเด็กชายวัยสิบขวบเป็นเด็กซุกซนและอยากรู้อยากเห็นแม้จะเคยได้ยินคำเตือนจากพ่อแม่ และผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านแต่เขากลับไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอให้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวทั้งที่ผลไม้บางชนิดสุกงอมเต็มต้นแล้ว วันหนึ่งขณะที่แก้วเดินเล่นอยู่ใกล้ลำธารเขาเหลือบไปเห็นต้นพุทราต้นใหญ่ ที่ยืนตระหง่านอยู่ริมป่ากิ่งก้านของมันห้อยต่ำจนผลพุทราลูกแดงสดแกว่งไกวไปมาตามแรงลมหยดน้ำจากสายฝนเมื่อคืนเกาะพราวบนเปลือกผลทำให้มันดูน่ากินเป็นพิเศษ แค่ลูกเดียวคงไม่เป็นไรหรอกแก้วคิดในใจ เขายื่นมือไปเด็ดพุทราลูกหนึ่งจากกิ่งก่อนจะเช็ดกับเสื้อแล้วกัดลงไปเสียงกร่วมดังขึ้นรสชาติของพุทราหวานฉ่ำซึมซาบไปทั่วปากแต่ทันทีที่เขากลืนคำแรกลงไปลมในปากก็พัดวูบขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยใบไม้เหนือศีรษะสั่นไหวราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่เหนือยอดไม้ แก้วรู้สึกถึงความเย็นแปลกๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายความเงียบของป่าที่เคยเป็นเพื่อนกลับกลายเป็นสิ่งที่กดดัน จนน่ากลัวเขากลืนน้ำลายและพยายามจะเดินกลับหมู่บ้านแต่ขณะที่หันหลังกลับเสียงแผ่วเบาราวกระซิบก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าต้องคืนมันไป แก้วสะดุ้งสุดตัวรีบหันกลับไปมองแต่ไม่พบใครมีเพียงต้นพุทราที่แกว่งไกวเบาๆตามแรงลมเท่านั้น หัวใจของเด็กน้อยเต้นรัวเขาสลัดความรู้สึกหวาดกลัวออกไปและรีบวิ่งกลับบ้าน โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย คืนนั้นเองแก้วนอนกระสับกระส่ายทั้งคืนก่อนจะเข้าสู่ห้วงฝันอันแปลกประหลาด เขาฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่ามืดรอบตัวมีเพียงต้นไม้สูงใหญ่ ที่ไร้ใบแสงจันทร์สีแดงฉานส่องลงมาทำให้เงาของต้นไม้ทอดยาวเป็นรูปร่างประหลาดและตรงหน้าของเขามีเงาร่างสูงใหญ่ของชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ ใบหน้าของเขาขาวซีดดวงตาดำสนิทเหมือนหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุดริมฝีปากแห้งเหี่ยวยกยิ้มอย่างน่าขนลุกเขาก้าวเข้ามาใกล้แก้วช้าๆก่อน จะกระซิบเสียงเย็นเยียบว่า คืนมันไป แก้วสะดุ้งตื่นกลางดึกหัวใจเต้นรัวใบหน้าชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเขาหอบหายใจหนักหูยังคงแว่วเสียงกระซิบนั้นอยู่ แต่เขายังไม่รู้เลยว่าฝันร้ายนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น หลังจากคืนนั้นแก้วเริ่มมีอาการแปลกๆเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองตามเขาตลอดเวลาไม่ว่า เขาจะเดินไปที่ไหนก็มักจะเห็นเงาวูบไหวจากหางตาเสมอ กลางวันยังพอทำใจได้แต่เมื่อตกกลางคืนฝันร้ายก็ยังตามมาหลอกหลอน ในความฝันเขายังคงเห็นชายชราหน้าขาวซีดคนนั้นยืนอยู่กลางป่ามืดเขาไม่พูดอะไรนอกจากจ้องมองมาที่แก้วดวงตาของเขาลึกโบเหมือนอุโมงค์มืดที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือทุกคืนในฝันชายคนนั้นจะยืนใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า วันรุ่งขึ้นแก้วพยายามจะเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังแต่พ่อของเขาเพียงแค่ขมวดคิ้วก่อนจะว่า อย่าพูดถึงมัน อย่าถามถึงมันและอย่ากลับไปที่ต้นพุทรานั่นอีก แก้วไม่ได้คำตอบใดๆมีเพียงคำสั่งให้เงียบกับเรื่องนี้ ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเด็กน้อยยิ่งไม่มีใครยอมบอกอะไรกับเขาความรู้สึกไม่มั่นคงก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง แก้วออกไปเล่นกับเพื่อนในหมู่บ้านขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น แก้วเหลือบไปเห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ขอบป่าเขาไม่ใช่คนในหมู่บ้านผิวของเขาซีดเผือดดวงตาหม่นมองเหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาหลายวัน เด็กคนนั้นยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่แก้ว เธอเก็บมันกินใช่ไหมเสียงของเขาแหบพร่าแต่แฝงไปด้วยความเศร้า แก้วขนลุกซู่รีบหันไปเรียกเพื่อนแต่เมื่อหันกลับมาอีกครั้งเด็กชายคนนั้นก็หายไปแล้ว เมื่อกลับถึงบ้านแก้วพบว่าหน้าประตูมีรอยเท้าเปียกๆคล้ายกับมีใครมายืนอยู่ตรงนั้นนานแล้ว รอยเท้านั้น ไม่ได้เดินจากไปแต่หายไปอย่างไร้ร่องรอยตรงหน้าประตูบ้าน คืนนั้นเองขณะกำลังจะหลับแก้วได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่รอบบ้านเสียงมันเบาและลากยาวเหมือนคนเดินเท้าเปล่าอยู่บนพื้นดินเปียก เขาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวหัวใจเต้นแรง ทันใดนั้น เสียงเคาะหน้าต่างดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อก แก้วสะดุ้งสุดตัวก่อนจะค่อยๆหันไปมองด้วยความกลัว ที่หน้าต่างมีเงาสีดำยืนอยู่ดวงตาของมันจ้องตรงมาที่เขาและริมฝีปากขยับอย่างแผ่วเบา คืนมันไป แก้วนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียงเงาดำที่อยู่หลังหน้าต่างยังคงจ้องมองเข้ามาดวงตาของมันเมื่อสนิทเหมือนหลุมลึกไร้ก้นริมฝีปากซีดขยับอีกครั้ง คืนมันไป หัวใจของแก้วเต้นแรงเขาหยุดหายใจไปชั่วขณะก่อนจะรวบรวมความกล้าดึงผ้าห่มคลุมโปงแล้วนอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าหนา ฮ่าฮ่า เสียงเงียบลงแล้ว ผ่านไปไม่กี่นาทีแก้วตัดสินใจค่อยๆโผล่ศีรษะออกมาจากผ้าห่มแต่เงานั้นหายไปแล้ว แม้มันจะหายไปแต่ความกลัวของแก้วไม่ได้ลดลงเลย วันรุ่งขึ้นแก้วไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวเขาตัดสินใจไปหาตาอิน ผู้เฒ่าของหมู่บ้านที่เคยเล่าเรื่องตำนานเก่าๆให้เขาฟัง ตาครับ แก้วพูดเสียงเบา ผมขอถามอะไรหน่อย ตาอินเหลือบมองแก้วด้วยสายตาเคร่งเครียด เรื่องอะไรล่ะ ไอ้หนู แก้วกลืนน้ำลาย ถ้าถ้าเผลอไปเก็บของกินก่อนฤดูเก็บเกี่ยว จะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ คำถามนั้นทำให้ดวงตาของตาอินวาวขึ้นเล็กน้อย เขานิ่งเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา เจ้าไปทำอะไรมา แก้วหลบตารู้สึกได้ถึงความผิดปกติในน้ำเสียงของตาอิน ไม่มีอะไรครับผมแค่อยากรู้ ตาอินถอนหายใจ เด็กเอ๋ย คนเฒ่าคนแก่เขาเตือนอะไร เจ้าต้องฟัง แต่ทำไมล่ะครับ ตาอินเงียบไปก่อนจะพูดเสียงต่ำ เพราะมันไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตาอินเล่าให้แก้วฟังว่าหลายสิบปีก่อนมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ขุน ขุนเป็นเด็กซุกซนเหมือนแก้วเขาไม่เชื่อฟังคำเตือนของผู้ใหญ่วันหนึ่ง ขุนเผลอเก็บพุทรามากินเหมือนกัน หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มฝันเห็นเงาประหลาดในป่าฝันร้ายนั้นตามหลอกหลอนเขาทุกคืน และหลังจากคืนที่สาม ขุนก็หายตัวไป ไม่มีใครพบร่างของเขาอีกเลย ชาวบ้านพากันไปหาตัวขุนในป่า ตาอินเอ่ยเสียงเครียด แต่พวกเขาพบเพียงรอยเท้าของเด็กที่นำเข้าไปในป่าลึก และหยุดลงตรงใต้ต้นพุทรา แก้วขนลุกซู่หัวใจเต้นรัว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับขุน ตาอินพูดต่อ แต่หลังจากนั้นหมู่บ้านก็ยึดถือกฎนี้อย่างเคร่งครัด ห้ามใครเก็บผลไม้ หรือพืชผลกินก่อนฤดูเก็บเกี่ยวอีก แก้วกลืนน้ำลาย แล้วถ้าผมเผลอไปเก็บพุทรากิน ตาอินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบา เจ้าต้องคืนมันไป ก่อนที่มันจะมาเอาเจ้าไป คืนนั้นเองแก้วนอนไม่หลับภาพเรื่องราวของขุนวนเวียนอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืนขณะที่เขาพยายามข่มตาหลับเสียงบางอย่างดังขึ้นจากนอกบ้าน เป็นเสียงกระซิบ แก้วแก้ว เสียงนั้นเบาหวิวแผ่วเบาราวกับสายลมพัดผ่านแต่ชัดเจน พอที่จะทำให้เด็กชายขนลุกไปทั้งตัว มันเป็นเสียงของเด็ก เสียงของขุน เสียงกระซิบดังมาจากนอกหน้าต่าง แก้วแก้ว เด็กชายตัวสั่นเทาเขารู้ว่ามันไม่ใช่เสียงของคนในครอบครัวและเขาแน่ใจว่านี่ไม่ใช่แค่ลมพัดผ่านหัวใจเต้นรัวเขากลั้นหายใจอยู่ใต้ผ้าห่มพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน แต่แล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะหน้าต่างดังขึ้นอีกครั้ง แก้วกลั้นใจหันไปมองที่หน้าต่างมีเงาของเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ผิวของเขาซีดเผือดดวงตาลึกโบและริมฝีปากแห้งแตกเป็นเส้นลึก คืนมันไป แก้วหลับตาแน่นเขาอยากกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจนกระทั่งทุกอย่างเงียบลงไปเอง เมื่อเขาค่อยๆลืมตาเงานั้นหายไปแล้ว รุ่งเช้าแก้วรีบไปหาตาอินทันทีเขาไม่อ้อมค้อมอีกต่อไป ตาอินผมเป็นคนเก็บพุทรากินเอง ตาอินมองหน้าแก้วนิ่งก่อนจะถอนหายใจยาว เจ้าเห็นเขาแล้วสินะ แก้วพยักหน้าตัวสั่น ผมต้องทำยังไงครับผมจะไม่หายตัวไปเหมือนพี่ขุนใช่ไหม ตาอินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น บางสิ่งที่ถูกเอาไปแล้วอาจไม่มีวันได้คืนมา แก้วหน้าซีดเผือดหมายความว่ายังไงครับ ตาอินมองไปทางป่าอย่างครุ่นคิด ถ้าเจ้าอยากรอดก็มีแค่สองทางให้เลือก หนึ่ง เจ้าต้องไปคืนพุทราลูกนั้นให้กับต้นของมัน แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเจ้ากินมันไปแล้ว สอง ตาอินหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แก้วไม่เคยได้ยินมาก่อน เจ้าต้องไปพบกับเขาด้วยตัวเอง แม้จะหวาดกลัวสุดขีดแต่แก้วก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นเย็นวันนั้นเขาเดินเข้าไปในป่าพร้อมกับตาอินและพ่อของเขา อากาศรอบตัวเย็นผิดปกติแม้จะเป็นช่วงเย็นที่ยังมีแสงแดดอ่อนๆแต่ภายในป่ากลับรู้สึกอึมครึมราวกับว่าแสงจากภายนอกไม่สามารถส่องเข้ามาถึง เมื่อเดินมาถึงต้นพุทราต้องห้ามตาอินให้แก้วคุกเข่าลง พูดออกมาตาอินบอกขอขมาต่อสิ่งที่เจ้าทำลงไป มือของแก้วเย็นเฉียบเขากลืนน้ำลายก่อนจะเอ่ยเสียงสั่น ผมขอโทษผมไม่รู้ว่าผมทำผิดถ้าผมคืนมันไม่ได้ ผมจะทำยังไง เงียบไม่มีเสียงตอบรับจากรอบข้างมีเพียงเสียงลมพัดเบา ฮ่าฮ่าแต่แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง แก้วค่อยๆหันไปมองและสิ่งที่เขาเห็นทำให้ร่างกายชาเย็นไปหมด เด็กชายคนนั้นพี่ขุนยืนอยู่ตรงนั้น ร่างของเขาดูซีดกว่าเดิมดวงตาหม่นมองคล้ายกับไม่ใช่คนเป็นอีกต่อไป แก้วเสียงของขุนแหบพร่าเจ้าต้องมาอยู่ที่นี่กับพวกเรา คำพูดนั้นทำให้แก้วตัวแข็งทื่อเขาส่ายหัวแรงๆพยายามถอยหลังแต่ขุนก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า มือของขุนซีดขาวและเย็นจัดขณะที่เขาเอื้อมมือมาจับแขนของแก้ว อย่าดึงเขาไปตาอินตะโกนลั่นพร้อมโปรยอะไรบางอย่างลงบนพื้นรอบตัวแก้ว ทันใดนั้นเองเสียงกรีดร้องของขุนดังก้องไปทั่วป่าก่อนที่ร่างของเขาจะสลายหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน แก้วตัวสั่นพ่อรีบคว้าตัวเขาเข้ามากอดแน่น กลับบ้านกันเถอะพ่อพูดเสียงเครียดอย่ากลับมาที่นี่อีก แต่แก้วรู้ดีแม้ขุนจะหายไปจากตรงนี้ แต่เขายังไม่ไปไหน หลังจากคืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ แต่แก้วรู้ดีว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เขายังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามค่ำคืน ได้กลิ่นดินชื้นจากป่าที่โชยมาทั้งที่ปิดหน้าต่างแน่นหนา และบางครั้งเขาเห็นเงาตะคุ่มตุ่มผ่านสายหมอกยามเช้า ขุนยังไม่ไปไหน คืนหนึ่งแก้วสะดุ้งตื่นกลางดึกภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างมาทาบบนพื้นกระดานไม้ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากนอกหน้าต่าง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเดิมจังหวะเดิม แก้วกลืนน้ำลายร่างกายแข็งทื่ออยู่ใต้ผ้าห่ม แก้วเปิดประตูให้ข้า เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบา แก้วส่ายหน้าแม้จะรู้ว่าไม่มีใครเห็นเขาหลับตาแน่นพยายามภาวนาให้ทุกอย่างเงียบไป แต่แล้ว แครก เสียงประตูหน้าบ้านเปิดออกเองอย่างช้า ฮ่าฮ่า แก้วลืมตาพรวดรู้ทันทีว่ามีบางอย่างกำลังเข้ามา เช้าวันต่อมาแก้ววิ่งไปหาตาอินอีกครั้งหัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อคืน ตาอิน ขุนยังไม่ไปไหน เขายังมาอยู่เลย ตาอินถอนหายใจยาวข้าบอกเจ้าแล้วว่าบางสิ่งถูกเอาไปแล้วอาจไม่มีวันได้คืนมา แต่ขุนเป็นคนเขาไม่ใช่ของอะไรสักหน่อยแก้วเถียง ตาอินจ้องหน้าแก้วนิ่งเขาเคยเป็นคนแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แก้วตัวเย็นเฉียบหมายความว่าไงครับ เจ้าคิดว่าขุนหายไปไหนตาอินถามกลับเจ้าคิดว่าเขาแค่หลงป่าแล้วตายหรือ แก้วอ้าปากค้างคำพูดของตาอิน ทำให้เขานึกย้อนกลับไปถึงภาพของขุนเมื่อคืน ผิวซีดเผือดดวงตาหม่นหมองน้ำเสียงแหบพร่า พวกเขาพาเขาไปแล้วตาอินพูดช้าๆและตอนนี้เขาไม่ใช่พี่ชายของเจ้าอีกต่อไป ขุนหรือบางอย่างที่ไม่ใช่ขุน วันนั้นทั้งวันแก้วรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งตกกลางคืน ทุกอย่างเงียบผิดปกติไม่มีเสียงจิ้งหรีดร้องไม่มีเสียงลมพัดมีเพียงความวังเวงที่กดดัน จนทำให้หายใจลำบาก และแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก แก้วตัวแข็งทื่อเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งที่หน้าต่าง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่เสียงเคาะเบาๆเหมือนที่ผ่านมา มันดังขึ้นเรื่อยๆและแรงขึ้นเรื่อยๆก๊อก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  จนกระจกสั่นสะเทือนเหมือนจะร้าว แก้วสะดุ้งเฮือกดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปงแน่นแต่แล้ว เงาสีดำก็พุ่งเข้ามาผ่านหน้าต่าง เส้นแบ่งของความเป็นและความตาย เงานั้นพุ่งเข้าใส่แก้วด้วยความเร็วมหาศาลร่างของเด็กชายเหมือนถูกดึงออกจากเตียงโดยแรงที่มองไม่เห็น แก้วกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือดวงตาของขุนที่ลึกโบปากที่ขยับพูดบางอย่างที่เขาไม่สามารถได้ยิน ทุกอย่างดับวูบลง รุ่งเช้าแม่ของแก้วเปิดประตูเข้ามาในห้อง เตียงของเขายับย่นแต่ไร้ร่างของเด็กชาย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีเสียงร้องให้ใครช่วยมีเพียงหมอกจางๆที่ลอยค้างอยู่ในห้อง ไม่มีใครพบแก้วอีกเลย เสียงกระซิบยังคงดังต่อไปในป่า แก้วเจ้าอยู่กับข้าแล้ว